จแล้วก็รอมาวันนี้นะครับก็จากสิ่งที่ที่ที่เป็นกระแสข่าวนะครับก็ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมก็เฟินก็ทําความเข้าใจแล้วก็ทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับซึ่งมันมันมันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลยแต่ว่าเรามีแต่ความหวังดีความจริงใจมีแต่ความ ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเคเราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผมจุดที่เนี่ทำให้ตัดสินใจแบบนี้เกิดอะไร่ะครับอืมครับคือคืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเราสองคนเนี่ยให้ความสําคัญเกี่ยวกับเรื่องงานนะที่เราไปหลักมาก,กน,นะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทํางานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนเงเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสําคัญมาก่อนเสมอนะครับซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เรื่องอสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็คงจะต้องเ,อเหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตานตร,ต,รต,รตรงนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่ง มันไม่มีใครมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผมเ,าเรียกว่าใช้คำว่าบาลานซ์ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับผมตอนไหนจุดไหนที่เราสึกว่ามันคงเวลาที่แบบต้องต้องยอมวัมสัมพันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับตอนไหนเหรอเออมันมันบอกมันบอกไม่ได้เหรอครับว่าตอนไหนแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยผมที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความรักแล้วก็ความ หวังดีที่มอบให้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แล้วก็รครับรโทษีตอบ้ว่ามันมีวีไหนบ้างที่ทห้ก่อนอไรี้มันไปรอก่อนที่จตัดใจจุดนมีหาคำตอบไหมคือผมเชื่อว่าบางเรื่องเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเหตุผลแล้วแหละแต่ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของความรักความหวังดีความเข้าใจกันเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของของเวลาแล้วล่ะครับผมใช่แต่ว่าที่หนเราก็ยอม คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนอะละเราอยู่กันสองคนมาแต่เด็ก,กะ,ะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็เลี้ยงซู้ชีวิตมากนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้น มันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมืนอนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันย,ยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วแหละครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันนี้ผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ขอขอให้มันเป็นแบบสิ่งที่จะทําให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็ต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับผม